ผมจะไปสร้างทางรถไฟต่อนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปเป็นวิศวกรสร้างทางรถไฟก่อนไปดูได้เลยครับผม เดี๋ยวไปดูงานก่อนอ๋ออันนี้เป็นเขาเรียกว่าวิศวกรนะครับผมไปดูงานนะผมนี่ครับขับรถคันนี้ไปดูเลย ไปดูครับผม นี่เดี๋ยวผมจะ อนาคตผมอาจจะสร้างมาฝั่งนี้ด้วยนะ อนาคตนะผมดู <laughs> เออเฮ้ย แง่ไหนว่าทางรถไฟเราอยู่ไหนนู้นโคตรไกลเลยนะผม โคตรไกลนะครับทางรถไฟเราอ่ะโอ้โหเดี๋ยวผมพาขับไปดูนะ แง่ โคตรไกลอ่ะเดี๋ยวอนาคตอาจจะสร้างมาฝั่งนี้นะครับ อนาคตนะผมอุ้ยอนาคตนะผมโอ้นู้นเราสร้างไปถึงสะพานนู้นแล้วนะครับผม เนี่ยวิ่งมาทางนี้ได้นะครับ ผมวิ่งจนผมจำทางได้อ่ะนะครับผม ดูมันยุบดิ ตรงนี้แถบนี้ยุบหมดเลยนะเวลาวิ่งเนี่ยยุบหมดเลยคุณผู้ชม เนี่ย นะครับผม โอ้โหแค่เปลี่ยนมุมมองแค่นี้แม่งก็กระตุกอะไรวะ โอ้ frame rate ร่วงนะครับผม นู้นรถไฟเราอยู่นู้นเหรอคุณผู้ชม เห็นไหมเดี๋ยวเราจะไปสร้างนู่นเลยนะครับนู่นไกลๆนู่นอะสะพานเห็นสะพานนู่นไหมนู่นล่ะ รถไฟอยู่ไกลๆนู่นอะไอตัวนี้มันขายอ๋อนี่ขายได้ละวันนั้นขายไม่ได้นะครับผม ขายออกไปนะครับผมเราจะไม่สามารถวิ่งไปทางนี้กับรถไฟได้แล้วเราต้อง จะไปเป็นอย่างนี้ไปนะครับผมเดี๋ยวโอ้ยแล้วมึงเลี้ยวขับไปทำไมล่ะมันโถ่เอ้ยโอ้ยรางก็สูงอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ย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 อย่านะเว้ยเฮ้ยรางอย่างสูงนะครับผม ผมนึกว่ารางดูมันเปิดรางเหมือนมันไม่สูง พอมาดูอย่างนี้รางอย่างสูงเลยนะครับ ดูดิ รางโคตรสูงอ่ะ นี่ครับ โอ้โห ดูเสียงเลย อือหือ อือหืออือหือ ยาวไปครับยาวไป ออดงอด งอก แถบนี้ไม่มีนะครับผมทางรถไฟนู้นทางรถไฟจะอยู่นู้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะตกแต่งทีหลังนะครับ เพราะว่าแมปนี้ผมน่าจะเล่นยาวๆเลยนะผม น่าจะเล่นยาวๆเลยเนี่ยก็ยกราบแม่ เล่นยาวๆไปเลยนะผม นี่ แจด <laughs> แงด เนี่ยเราวิ่งมาตรงนี้เราจะข้ามทางรถไฟด้วยนะ เราจะตัดกับทางรถไฟเส้นใหม่ด้วยนะครับ ถ้าเราวิ่งมาเส้นตรงนี้นะนี่ครับนี่ครับนี่เห็นไหม นั่นแหละเห็นคันดินไหมเราจะตัดกับทางรถไฟเส้นใหม่ด้วยนะครับดูคันดินอ่ะ นั่นแหละ นี่ครับเราจะตัดกับทางรถไฟเส้นใหม่ด้วยนี่เลยนี่เลย แต่ว่าเราต้องเลี้ยวซ้ายนะคุณผู้ชมทางรถไฟจะตัดตรงไปนะครับ นี่คือทางรถไฟเส้นใหม่นะครับผม นี่คือทางรถไฟเส้นใหม่นะครับเราก็จะ ตัดมาตรงนี้เลยนู่นทางรถไฟก็จะตรงไปนู่นนะครับ <laughs> ทางเป็นกูขาที่หมายลงเนินแบบโอ้อะไรก็ไม่รู้นะครับผม ลงเนินอะไรก็ไม่รู้น่ะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำโค้งนะครับผมนี่ครับ ผมจะทำโค้งนะครับต่อจากวิดีโอที่แล้วเลยนะครับผมตรงนี้คือ ผมไม่แน่ใจว่ารถจะวิ่งได้หรือเปล่าตรงนี้คือมันไม่สามารถเติมดินได้อ่ะคุณผู้ชม นะครับผม มันไม่สามารถเติมดินได้เดี๋ยวลองให้รถวิ่งไปดูดิ โอ้วิ่งได้สบายนะครับผม นี่ครับผมมันไม่สามารถเติมดินได้นะครับเพราะว่ามันซื้อที่ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะทำโค้งนะครับผม ผมอาจจะทำโค้งให้มันเรียบลง เพื่อที่ไปตัดตรงนู้นก็ได้เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับผม มาเรามาลองดูกันเลยครับผม ชิปพี เดี๋ยวเราจะเอางี้เดี๋ยวเราลองวางแบบไปดื้อๆดูที่มันจะได้ปะ วางแบบ มีโค้งแบบ เป็นโค้งปะโค้งแบบโค้งเลยอะ โค้งนี่ก็ได้ ลองดูดิ มันจะไปโผล่ตรงไหนเนี่ยโอ้ยังไงก็โดนรางว่ะคุณผู้ชมยังไงก็โดนถนนครับ เอางี้ มันไม่ได้ว่ะ คือยังไงมันก็ต้องโดนยังไงก็โดนถนนนะครับผม ปึ๊บ เนี่ยยังไงมันก็โดนถนนอยู่ดี ยุบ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  ยุบดีเฮ้ยอะไรครับเนี่ย ยุบช้าด้วยนะคุณผู้ชม ลองดูนะครับผมนะใครชอบการวางรางรถไฟนะครับก็ดูนะครับผม นี่ครับ เฮ้ย เหมือนจะไม่โดนนะ อาจจะโดนอยู่แต่ก็ อาจจะไม่โดนก็ได้นะลองไปดู จึ๊บนี่ อาจจะไม่โดนก็ได้นะคุณผู้ชม อาจจะไม่โดนนะนู่นเอาไปตัดตรงนู้นดิ อ๋อมันอาจจะมันต่ำกว่าเหรอ มันต่ำอุ้ย มันต่ำกว่าเดี๋ยว ลองขยายไปดูดิ ถ้ามันใหญ่เกินมันก็จะไม่ยุบนะครับผม ปึ๊บนี่ขยายไปขยายไปโอ้โหตันแล้วเหรอ โอ้เรียบร้อยว่ะพระเจ้าเอ้ย เอางี้เลยไหมเราขึ้นมาได้ไหม ทำเป็นทางขึ้นได้หรือเปล่า ไม่น่าได้ว่ะคุณผู้ชม ต้องเลี้ยวมาฝั่งนี้แล้วต้องเลี้ยวเลียบมาฝั่งด้านนี้เลยนะครับ ต้องเลี้ยวมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือน่าจะต้องมาตัดตรงนี้น่าจะต้องมาตัดถนนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะลองดูนะ อ๋อปุ๊บ อันนี้ได้นะครับผมเหมือนจะได้แหละ วางไม่ได้ครับพระเจ้าเอ้ยนี่ต้องหักโค้งมามากๆเลย อ๋อโอ้วางไม่ได้ว่ะ ปึ๊บ ปึ๊บเผื่อวิสัยทัศน์มันไม่ดี อ๋อไหนลองใหม่ครับ วางได้ปะวางไม่ได้ครับพระเจ้า โอ้โหอะไรของพี่เนี่ยทำไมมันถึงวางไม่ได้เนี่ย นี่ตรงนี้มันถึงจะวางได้เนี่ย ตรงไหนมันถึงวางได้ตรงนี้หรอ คือไม่สามารถเอามาต่อกันได้นะครับ มันหักแบบหักถ้าหักมากๆมันก็อาจจะตกรางได้ไง อ๋อนี่ไง ปุ๊บ ปุ๊บตรงนี้ก็ได้ปะ ก็หักอาจจะหักเยอะไปนิดนึงนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวทางตรงนะครับทีนี้ เดี๋ยวเราเอางี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบว่าให้มันผมจะทำทางขึ้นแล้วกันนะครับ ผมจะทำเป็นทางขึ้นแล้วกันนะครับผม ปึ๊บนี่ให้มันยุบลงก่อน โอ้มันขึ้นบ้าอะไรมันจะขึ้นอย่างนี้มันขึ้นไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย ปึ๊บ ยาวไปครับผม อ๋อมันต้องมา slope ขึ้นนี่ไกลๆนี่ ทีนี้เราก็เอานี้ปูนะครับผมเครื่องมือนี้ปึ๊บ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  เดี๋ยวมันน่าจะยังขึ้นไม่ได้อ่ะคุณผู้ชมมันต้องใช้ slope ใช้ slope ที่ไกลพอสมควรนะครับ อ๋อทางรถไฟอ่ะนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บยืบยืบนี่อันนี้น่าจะขึ้นได้นะครับนี่ นะครับผมอันนี้นี่น่าจะขึ้นได้ ทีนี้เราก็ใช้เป็นเครื่องมือตัวนี้นะครับผม นี่เลยครับผมเครื่องมือตัวนี้นะครับนี่ครับวางมาเลยครับผมให้มันต่อกันนะครับ ต่อกันปะล่ะ ให้มันเชื่อมกันนะ มันเชื่อมกันปะล่ะมันไม่เชื่อมนั่นน่ะ อ๋อมันไม่เชื่อมนั่นน่ะลูกพี่ เอามันเชื่อมเอามันเชื่อมเอามันเชื่อม เชื่อมดีๆเชื่อมดีๆเชื่อมดีๆเท่ากันปะน่ะ ได้อยู่ปะเนี่ย ได้อยู่เนาะคุณผู้ชมนะโอ้โหแล้วดูรางมันขึ้นดิบึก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 เลยไม่เป็นไรรถไฟมันมาได้อยู่แล้วรถไฟเราอ่ะรถไฟเราดีนะครับผม <coughs> รถไฟเรามันดีนะครับผมแหมทำไมจะมาไม่ได้ล่ะปะโถเอ้ย <laughs> กลัวไปได้แค่เข็ม รถไฟเรามันดีอยู่แล้วนะมันมาได้อยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ โอ้ไม่ได้หรอพระเจ้าเอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บมันต้องยื่นไปสักพักก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อย ขึ้นแบบนี้ ปึ๊บ นี่ครับอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับตอนนี้รางยังมีไม่เยอะนะครับผม มันเท่ากันปะมา เท่ากันเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเท่ากันปะ อ๋อมันจะเป็นโอ้โหมันจะเป็นแบบเนินตึกนิดนึงอ่ะ มันไม่ได้ดิคุณผู้ชมมันทับกันเลยเมื่อกี้น่ะ เฮ้ยเรานี่มาอีกได้ปะ มันยากมากนะครับเนี่ย <coughs> ยากมากเลยเนี่ยโอ้ย ยากมากๆนี่ ปึ๊บ เอาใหม่นะครับผมให้มันต่อกันหน่อย อ๋อปึ๊บ มันไม่ได้ว่ะ ไม่ได้อีกแล้วเหรอโอ้แล้วแม่งกว่าจะทำให้มันต่อกันได้ ทำให้มันต่อกันแบบเนียนๆอ่ะทำยากมากนะครับดูดิ ทำให้มันต่อกันแบบเนียนๆอ่ะมันทำยากนะครับ ทำยากมาก อันนี้เนียนปะเนี่ยให้มันแบบเนียนๆแบบตรงๆอ่ะ นี่ได้แล้วได้แล้วเนียนๆเลยเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ใช่ปะ ได้อยู่นะถึงไหนวะ ถึงแค่ตรงนี้โอเคงั้นผมปูตรงนี้เลยนะ งั้นผมปูอ๋อเราต้องดูแบบแผนที่ด้วยนะดูเนียนๆนะ ชึบ ทีนี้ก็เดี๋ยวเคลียร์นี่ออกก่อน โอเคเราได้มาถึงตรงนี้แล้วนะผม โอ้ยเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนอึ๊บ นี่เราได้มาแล้วเดี๋ยวลองวิ่งดูลองวิ่งดู ลองวิ่งดู สร้างยากนะท่านผู้ชม ทางรถไฟเนี่ยสร้างยากโค้งนี่โค้งแบบโค้งหักศอกแล้วโค้งหนีอันเนี้ยดูตกรางเลยอ่ะ อุ้ยอาจจะไม่ได้ก็ได้นะเนี่ยตกรางเลยนะผมโค้งแบบโค้งหักศอกเลยเนี่ย ซึ่ง อ๋อก็ว่าอยู่พระเจ้าไอ้ข้างหลังนั้นมัน ล้อด้วยอิสระโอ้อะไรวะใครไปปรับวะน่ะ ไอ้ข้างหลังนี้ล้อมันไม่อิสระก็ว่ามันตกราง เอาชิบหายแล้ว แล้วมันมาอิสระเลยตอนนี้เนี่ยเฮ้ยแล้วมันจะเข้าได้ปะเนี่ย โอ้ ดูดิตกรางไปหมดแล้วคุณผู้ชมเอ้ย โอ้มันตกรางมั่วไปหมดแล้วเว้ยอะไรวะเนี่ยลูกพี่ ล้อมันต้องอิสระนะครับผมมันถึงจะได้นะครับ ผมอันตรายมากนะโค้งเนี่ยผมกลัวมากเวลาเราต่อยาวๆเอาไปไหนล่ะเฮ้ยเอา ผมกลัวว่าเวลาเราต่อยาวๆอ่ะ อันนี้ไม่อิสระนะ เวลาเราต่อยาวๆอ่ะมัน จะตกไงผมกลัวอย่างนั้นแหละนี่อันนี้ต้องเอามาต่อก่อนนะเนี่ยคุณผู้ชม แหม มันตกไปหมดเลยวะมันต้องทำให้มันอิสระก่อนนะครับ โอ้ย เอาวางก่อน เอามาต่อก่อนเดี๋ยวลองต่อดูถ้าตัวนี้มันยังตกรางอยู่เราต้องแก้ไขนะครับเพราะว่ามันโค้งหนักจริงๆ เดี๋ยวเอามาต่อก่อนนะครับผม ไปไหนล่ะมาต่อก่อนดี มาต่อก่อน เนี่ยถ้ามันไม่อยู่บนรางก็จะอย่างนี้นะเนี่ยมันต้องล้อมันต้องอิสระแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาต่อก่อนนะครับผมเอาต่อแล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาลงรางนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด X ให้ล้อมันล็อกก่อนนะครับผมแล้วค่อยเอาลงรางนะครับ เอาลงรางเสร็จปุ๊บค่อยกด X เพื่อให้มันอิสระนะครับผมอาจจะลืมกดอิสระให้มันล้อมันอิสระหรือเปล่า ล้อมันต้องหมุนได้นะครับ ล้อรถไฟ ของจริงก็แบบนี้แหละนะครับผมมันต้องหมุนได้ โอ้ยเอาอีกแล้วมันยากอีกแล้วเว้ยทำไมมันยากจังมา โอ้ย อึ๊บนี่มันลงรางนะครับ ลงทั้งหมดแล้วนะครับแล้วเราก็ต่อนะครับเราก็ต้องกด X นะครับผม ตามจริงมันไม่น่าจะลงนะครับกด X แล้วนะผมกด X แล้วตอนนี้ล้ออิสระแล้วนะครับ เอ๊ะตามจริงผมก็กดอันนี้ไว้อยู่นะ โอ้ตรงนี้เป็นหลุมครับผม เป็นหลุมนิดหน่อยนะครับ เราต้องมาช้าๆนะครับผมมาช้าๆเลยคุณผู้ชม โอ้โห แม่ผมกลัวแบบว่าต่อยาวๆแล้วมันจะตกอ่ะดิ ข้างหลังเลี้ยวตามปะเลี้ยวตามนะ ข้างหลังเลี้ยวตามนะคุณผู้ชม ต้องความเร็วประมาณ5เลยอ่ะมันเพราะว่ามันโค้งหักศอกเลยนะครับ มันบีบจริงๆครับผม เพราะว่าพื้นที่มันไม่เท่ากันนะครับมันต้องโค้งหนีนะครับ เราขึ้นได้ปะ โอ้ อันนี้ขูดเล็กน้อยนะครับล้อขึ้นแล้วครับผม มาแล้วครับมาแล้วต้องมาทดสอบเรื่อยๆนะครับ ขึ้นเนินอีกครับผมปึ๊บ ล้อหลังเป็นไงครับล้อหลัง ได้อยู่นะล้อหลังนะโอ้เป็นรางที่แบบ ไม่ได้มาตรฐานชิบหายเลย <laughs> เพราะว่าอนาคตอ่ะผมมีแน่นอนครับกับการต่อยาวๆอ่ะมันมีแน่นอนนะครับผม แต่เราจะต่อไป อันแล้วผมจะต่อมาให้มันมาบรรจบกับสถานีนะครับ ตรงนี้นะครับผมเนี่ยเราเดี๋ยวเราต้องอ้อมไอ้ตัวนี้อีกนะครับผมอ้อมหรือจะรอดดีวะ เอางี้เดี๋ยวผมลอดโชว์แล้วกันเดี๋ยวผมลอดมาตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวลอดมาตรงนี้ลอดมาตรงนี้แล้วกันเนาะ ถ้ามันซื้อที่ได้นะเดี๋ยวซื้อที่ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมเดี๋ยวเราซื้อที่กันก่อนแล้วกันนะผม ก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม ซื้อได้เปล่าซื้อไม่ได้ครับ เดี๋ยวอาจจะลองหาวิธีวางดู เดี๋ยวเราจะ ใช้ รางยาวนะครับทีนี้ ผมจะใช้รางยาวนะครับ เราอาจจะวางโค้งนะครับผม ได้ปะเนี่ย มันถึงไหนวะมันไม่ได้นี่หว่าโค้งยาวมีปะ โค้งยาวแบบสั้นๆอ่ะ อันนี้มันโค้งไปถึงไหนวะเนี่ย อันนี้เราจะวางทางตัดนะครับผม เฮ้ยมันจะยุบปะเนี่ย วางทางตัดนะครับเดี๋ยวมันไม่เสมอกัน อ๋อ ทำไมมันต่ำกว่าวะเนี่ย มันเป็นอะไรอ่ะมันต่ำกว่าได้ไงเนี่ย นะครับผม วางไปครับนี่ครับ ให้มันเสมอกันแบบนี้ดิเสมอจริงปะเนี่ย เสมอกันอยู่นะครับผมเสมอกันอยู่ เราจะวางปุ๊บไปเลยนะครับ3 2 1เอาเฮ้ยโอ้โหไม่เห็นรางอีกพระเจ้า ฮะ โอ้ย เอาไป อะไรวะต้องสูงให้มันไอ้นี่อีกโอ้โห ต้องสูงให้มันเท่าๆกับไอ้นี่อีก ลำบากอีกแล้ว ลำบากลำบนอีกแล้วคุณผู้ชม ต้องสูงให้มันเท่ากับไอ้นี่อีกเนี่ย โอ้โหต้องวางให้สันรางโผล่นะครับผม ไม่งั้นนี่เรียบร้อยนะครับอ้าวชิบหายแล้วไง อ๋ออันนี้โผล่เยอะไปเปล่า โผล่เยอะโผล่เยอะเกินโผล่เยอะเกินเอาลงอีกลงอีก ปึ๊บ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  สวยแล้วเนี่ย <laughs> เจ้าขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้ย ทางรถไฟแม่งสร้างได้วันละนิดวันละหน่อยนะครับ เดี๋ยวกันนะ เฮ้ยทำไมมันลงเนินไปอย่างนั้นวะน่ะ ทำไมมันโค้งลงไปอย่างนั้นวะน่ะเอาทำไมมันไม่เรียบแนบชิดติดกายวะน่ะ ผมงงมากเลยน่ะเอาสมมติทางตรงดูดิ เอาทางตรงก็เป็นนี่หว่าอ๋อนี่ไงนี่ โอ้โหมันต้องยังไงวะเนี่ย ไม่เป็นไรทางโค้งนี่แหละ เดี๋ยววางไปเลยนะครับเดี๋ยวผมแก้ตรงนี้อีกทีนะครับ เดี๋ยวเราวางไปเลยแล้วกันนะผม อ๋อสันโอ้โหรางมันต้องโผล่เดี๋ยวคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาปูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาปูตรงนี้นะครับให้มันมองเห็นนะครับ อะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้วน่ะ เวลาหมดเวลาอีกนะโอ้โหแล้วดูสันรางตรงนั้นมองไม่เห็นเลย ทำไมมันจมไปอย่างนั้นน่ะ อ๋อฝั่งนู้นมันสูงกว่าเหรอ ปึ๊บ โอ้โหเราต้องวางสูงขนาดนี้เลยครับผม สันรางถึงจะโผล่บนถนนนะถ้าสันรางบนถนนไม่โผล่นะปึ๊บโอ้โหแล้วตรงนี้ไม่นี่อีก เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะเอาไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะยุบลงถ้าเรายุบลงได้ปะเนี่ย เรายุบลงได้ปะเนี่ย ไหนวะโอ้โหยุบลงโอ้โหตรงนี้ ชิบหายตรงนี้ก็ตกรางดิ ตรงนี้มันมองไม่เห็นรางเนี่ย โอ้อะไรวะแล้วรางมันจมได้ไงวะเนี่ยผมงงมากเลยเนี่ย โอ้เอา โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะผมนี่ครับโค้งหักศอกของเรา <laughs> เจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะผมตกปะน่ะไม่ตกนะ เดี๋ยวเราลองดูดิโค้งหักศอก ไอ้โค้งหักศอกนี่ไม่รู้จะต้องแก้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองวิ่งดูเรื่อยๆนะครับต้องทดสอบดูเรื่อยๆนะครับ ต้องทดสอบดูเรื่อยๆนะครับ โค้งหักศอกลองเลี้ยวมาดูนะต้องใช้ความเร็วต่ำๆอ่ะคุณผู้ชม นี่ครับ โอ้เลี้ยวได้อยู่นะเลี้ยวได้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ายาวๆจะไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ